สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ ราศีคือการเดินของดาวอาทิตย์ยกเข้าแต่ละราศีกลางเดือนถึงกลางเดือน สิงหาคม กลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนท่านสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ไม่สามารถระบุวันที่ที่แน่ชัดได้นะคะ ว่าวันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า หรือ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ท่านจะยกเข้าสู่ราศีสิงห์หรือราศีอื่นๆ ให้ไปดูปฏิทินที่ปีที่คุณเกิดค่ะ ส่วนลัคนาคือท่านที่ รู้เวลาเกิด รู้เวลาเกิดถามว่าโดยส่วนตัวใช้อะไรแม่นยำที่สุดสำหรับดิฉันใช้ ลัคนาค่ะ ลัคนา การเดินทางของดาวใหญ่สามดวงเสาร์ราหูมฤตยู เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โดยเฉพาะดาวมฤตยู ตัวการชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนต่อไปจะเข้าไปพลวัต การกระทำของคุณ จะทำดีทำชั่ว หาความสุขหรือหาความทุกข์มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตานะคะ ใครจะไปในแนวในในทางไหนในแนวใด ส่วนการเดินทางของดาวเสาร์ยกเข้าสู่ ราศีเรือนภพปัตตนิในอนาคตวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัตตนิคือความเจริญเติบโตของชีวิต เรือนภพหนึ่งค่ะ ดังนั้นคนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยดาวราหูท่านเป็นธาตุลม การเจริญเติบโตหรือความนิ่งของชีวิตแบบ ยาวไปเลยอย่างนี้มัน มันเกิดการผกผันพลิกผันอยู่เรื่อย และโดยเฉพาะปีครึ่งที่ผ่านมาดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิของคุณสถิตอยู่เรือนภพกรรมะที่สิบในตำแหน่งนิจ ก็เรียกว่ามีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันพอสมควร การเดินทางของดาวเสาร์ในอนาคตยกเข้าสู่เรือนภพปัตตนิมันจะส่งผลต่อคุณอย่างไร ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพอริถ้ามองด้านบวก ถ้ามองด้านบวกคุณจะมีหน้าที่ ที่ใหญ่มาก ในการบุกเบิกในการสร้างในการลุยในการฝ่าฟัน ในการตั้งต้นเมื่อดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีที่เจ็ดค่ะเล็งลัคนาของคุณ คำว่าดวงแตกแตกอย่างไร หนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์อาจจะโยกย้ายที่อยู่ข้อสองคนเกิดวันจันทร์อาจจะยุ่งวุ่นวายในเรื่องของการเงินการทองการหาความสุขสำเร็จ คนเกิดวันอังคารเรื่องของตำแหน่งงานหรือบางคนอาจจะมีเพศภัยคนเกิดวันพุธก็คือเคร่งเครียดในการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นคนเกิดวันพฤหัสบดีขอให้ตั้งรับนะคะเพราะว่าดาวเสาร์ทักษากาลกินีคือเจ้ากรรมนายเวรปัญหาอุปสรรคสิ่งขัดข้องสิ่งขัดขวางที่ต้องใช้หัวสมองอย่างมากสมมุติบางคนอาจจะไปเรียนต่อแพทย์ เฉพาะทาง หรือบางคนเด็กนักเรียนจากประถมไปมัธยมมันก็ยุ่งไงคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนประถม หรือไม่ก็บางท่านอาจจะได้รับตำแหน่งงานใหม่ที่ต้องเข้าไปเคลียร์ต้องไปนู่นนี่นั่นสมมุติระบบประสาทมันจะต้องใช้งานหนักคนเกิดวันศุกร์จะยุ่งวุ่นวายเพราะเรื่องการงานค่ะคนเกิดวันเสาร์ ก็ตัวคุณเองกับคนรอบข้างจะต้องมีเรื่องเคลียร์กันหรือคุณกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเรียกว่า คุณจะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือครัวเรือนหรือคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ คนเกิดวันพุธราหูโชคดีหน่อยราวราวดาวเสาร์ทักษะมนตรีมนตรีก็คือการเจริญเติบโต การที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะที่ยิ่งใหญ่ขึ้นถ้าเป็นเพศหญิงมนตรีเล็งลัคนาอาจจะได้กลับไปหาแฟนเก่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนการที่ดาวราหู เจ้าเรือนภพที่เจ็ดเรือนภพปัตตานีของคุณณปัจจุบันตั้งแต่วันที่หนึ่งมีเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะ สุภะคือความมุ่งมั่นปรารถนาความต้องการที่จะสำเร็จความเอ่ออยากอะไรบางสิ่งบางอย่างในพื้นดวงชะตา นะคะอยากคุณกำลังเรียกว่าอยากอะไร อยากจะสำเร็จได้ไหมคุณกำลังมุ่งมั่นที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นรูปร่างถามว่าถ้าพื้นดวงคุณดีนับจากนี้ต่อไป คนเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณมีโอกาสที่จะ นำพาชีวิตให้ตัวเองแบบ ลุดหน้าได้พอสมควรค่ะและโดยเฉพาะดาวมฤตยู ดาวมฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเข้าสู่เรือนกัมมะกัมมะคือการบริหารการจัดการ การบริหารจัดการจัดการอะไรก็ได้ค่ะที่คุณเป็นหน้าที่ถ้าพ่อบ้านแม่บ้านก็จัดการบริหารในเรื่องของตัวเองกับคนในครอบครัวไงคะหรือใครที่ทำการทำงานไม่ว่าจะงานส่วนตัว จะไป ขายไก่ย่างอ่ะก็ลุยงานไก่ย่างหรือใครที่มีงานแบบ ยังไม่เป็นหลักแหล่งอาจจะหางานทำที่เป็นหลักแหล่งได้หรือดาวมฤตยูเนี่ยค่ะตัวการ เดินทางไกลๆหรือถ้ามองในเรื่องของนักวิชาการก็คือการค้นคว้าการวิจัยสำหรับบางท่านก็คงจะเดินทางไกลเกิดขึ้น เมื่อยิ่งเมื่อดาวเสาร์เข้ามาเล็งลัคนาแล้วก็ดาวราหูจะขยับขยับเข้ามาในอนาคตก็คงจะมีการเดินทางหรือการบินเป็นว่าเล่นสำหรับใครที่เดินทางบ่อยอยู่แล้วก็ขอให้เตรียมตัวเลยนะคะดาวมฤตยูคือดาวธาตุลมก็คงจะร่อนไปร่อนมาพอสมควรแต่ การที่ดาวมฤตยูอยู่ราศีไหนหรือดาวอะไรอยู่ราศีไหนเจ้าเรือนนั้นเป็นเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละวันนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ดาวศุกร์ทักษากาลกินีมฤตยูจะจะเข้ามา เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณ คำว่ากาลกินีนะคะคือสิ่งที่ต้องแก้ไขสิ่งที่ต้องปรับปรุงสิ่งที่ต้องเรียนรู้สิ่งที่ต้องชดใช้ <laughs> มันเป็นความทุกข์ คนเกิดวันอาทิตย์ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยค่ะมันเป็นดาวแห่งความร้อนแรง เพราะว่าธรรมชาติของอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์ ก็ ก็มีภาระอยู่แล้วแล้วพอมาผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์นะภาระของคุณจะหนักมากขึ้น แล้วคนเกิดวันอาทิตย์มีปัญหาเรื่องการเงินความรักความอบอุ่นค่ะมฤตยูจะเข้ามาช่วยล้าง มฤตยูเป็นดาวเทศบาลจะเข้ามาช่วยล้างว่าเอ้ย กรรมเก่าของคุณอะไรที่เคยทำมาเรื่องการเงินกับความรักหรือคุณอาจจะเจอคู่ครองที่มีปัญหาต่อกันไหมดาวเสาร์ก็จะเข้ามาเล็งลัคนาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมหกหกนี้เป็นต้นไป นะคะก็ขอให้ระมัดระวังชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้ามันเป็นกรรมเป็นด่านสุดท้ายก็ชดใช้เข้าไปซะ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะดิฉันถนัดชดใช้ดิฉันดิฉันไม่ถนัดการที่เราจะต่อสู้ดิฉันมองว่าถ้าเราชดใช้ไปแล้วเราก็หลุดหลุดกรรม หลุดบล็อกเราจะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินชีวิตเราจะได้เดินทางไปข้างหน้าอีก คนเกิดวันจันทร์ดาวศุกร์ทักษามนตรีมนตรีคือการเจริญเติบโตค่ะมนตรีคือความเจริญรุ่งเรือง การที่ใหญ่ขึ้น ดาวศุกร์ทักษามนตรีเป็นบารมีของของคนที่มีเมตตาคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นมาดังนั้นถ้าชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ มีความสุขความสำเร็จหรือมีการหรือมีคนช่วยเหลือเรื่องเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคเรื่องเครื่องอุปโภคก็อาจจะเป็น ที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นรถเรือไหม หรือไม่ก็เราได้มีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นไหม ส่วนเครื่องบริโภคก็คือของกินของใช้ของอยู่เนี่ยค่ะก็ ลองดูว่าในอนาคตคนเกิดวันจันทร์ลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรปัญหาของคนเกิดวันจันทร์ลัคนาราศีสิงห์ก็คือเรือนลัคนาของคุณเนี่ยค่ะ มันเป็นเรือนที่มีดาวอาทิตย์ทักษากาลกินีชีวิตของคุณไม่นิ่งคนเกิดวันจันทร์ลัคนาราศีสิงห์ชีวิตของคุณไม่นิ่งมันจะต้องมีปัญหาหรือความไม่สมบูรณ์บางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันอังคารดาวศุกร์ทักษะอุตสาหะอุตสาหะคืองานคนวันอังคารจะลุยงานเต็มที่เลยค่ะดาวเสาร์ทักษะเดชเดชก็คืออะไรอำนาจวาสนาตำแหน่งวัดดวงกันไปเลยว่า คุณจะได้ตำแหน่งขึ้นไหมสำหรับใครที่ทำงานหรือใครที่ทำงานส่วนตัวงานจะขยับขยายไปได้ไหมแล้วโดยเฉพาะดาวราหูเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูทักษามูละสำหรับใครที่สำหรับใครที่รอ เอ่อหกห้าหกหกอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าดาวท่านอยู่ปีครึ่งพอดีดาวราหูยกเข้าสู่ราศีมีนเรือนภพมรณะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายสำหรับบางท่านที่รอตำแหน่งงานอยู่ปีหกห้าน่าจะยังไม่ได้ย้ายน่าจะเป็นปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือ สำหรับใครที่อยู่ในแวดวงราชการรัฐวิสาหกิจก็น่าจะ มีคำสั่งออกประมาณ กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกอย่างนั้นนะคะขอให้เตรียมตัวเดินทางได้เลยสำหรับคนที่ รอตำแหน่งงานอยู่สำหรับใครที่ทำมาธุรกิจทำมาหากินในธุรกิจของตนเองก็คงจะขยับขยายได้ส่วนหนึ่งนะคะหรือบางท่านอาจจะขยายที่หรือหนึ่งถ้าไม่ไม่ขยายสาขาสองสาขาสามคุณก็คงจะได้ย้ายที่ในการค้าขายสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันดาวราหูทักษะสีสิริมงคลโชคลาภการเงินการทองของคุณนี่ขยับละขยับแล้วนะคะ ขยับแล้ว สมมุติว่า ดาวราหูนี้เป็นดาวมิจฉาชีพตัวหนึ่ง สมมุติว่าใครที่เป็น เป็นคนไม่ดีแล้วกัน เป็นคนไม่ดีแล้วกันการที่ดาวเสาร์จะยกเข้าสู่เล็งลัคนาของคุณในอนาคตข้างหน้าเนี่ยค่ะก็ขอให้ระมัดระวังจะขึ้นบ้านใครจะไปย่องอะไรใครก็ขอให้ระมัดระวังนะคะช่วงที่ดาวเสาร์เล็งลัคนาสำหรับใครที่เป็นมนุษย์ปกติ คือทำมาหากินสุจริตอย่างน้อยดาวราหูทักษะสีการเงินการทองของคุณก็ขยับแล้วค่ะขยับแล้วสถิตอยู่เรือนภพสุภาพก็คืออาจจะสมหวังปรารถนาสุภาพคือผู้ใหญ่ สุภาพคือหัวหน้าถ้าเป็นเพศหญิงก็คือพ่อถ้าเป็นเพศชายก็คือแม่ อะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นถามว่าถ้ามันจะเจริญรุ่งเรืองสมมุติว่าใครที่มีปัญหาอยู่ ก็ขอให้พึ่งผู้ใหญ่นะคะพึ่งผู้ใหญ่คนเกิดวันพุธกลางวันส่วนการที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ที่เรือนภพอริอริก็คือปัญหาและอุปสรรคความเหนื่อยยากเนี่ยค่ะสมองของคุณทำงานหนักมาก แต่ดาวมฤตยูจะเข้าสู่ราศีพฤษภดาวศุกร์ทักษามูละ ความเป็นรากฐานความเป็นแก่นสารความเป็นปึกแผ่น ความเป็นสิ่งที่มั่นคงสำหรับคุณมฤตยูจะเข้ามา บอกคุณได้ว่า คุณเป็นคนอย่างไร คุณจะสร้างความมั่นคงได้แค่ไหนหรือความมั่นคงของคุณจะล่มสลาย อยู่พื้นดวงของใครของมันเป็นหลักนะคะ คนเกิดวัน พฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีดาวศุกร์ทักษาเดชดาวศุกร์คือการเงินกับความรักของโลก เดชถ้ามองในด้านดีก็คือบุญเก่า ถ้ามองในด้านร้ายก็คือภัย ภัย ภัยคดีความ ภัยแบบอาฆาตเครียดแค้นภัยแบบชิงชังภัยแบบนินทาริษยาภัยแบบ การสาปการแช่งดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดี เดี๋ยวต้องรอให้ดาวมฤตยูเนี่ยค่ะไปขุดค้นว่าคุณมีบุญหรือมีกรรม แต่มันน่าห่วงตรงที่ดาวเสาร์ทักษะกาลกินีจะเข้ามาเล็งลัคนานี้แหละค่ะคือปัญหาและอุปสรรคเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพอริอยู่แล้วอริก็คือปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วแล้วเป็นทักษะกาลกินีคือ คือปัญหาอุปสรรคมันจะเป็นสองเท่า นะคะมันจะเป็นสองเท่าเมื่อมันเข้ามาเล็งลักอ้าวในอนาคตดาวราหูทักษะอายุความทรงอยู่ของคุณติดเรือนภพมรณะ มรณะคือการเปลี่ยนแปลง ความไม่ดีถ้าถ้ามองในด้านของความไม่ดีก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วย การทุกข์ทรมานการบาดเจ็บ การถูกจับถูกขังอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีขอให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง หรือไม่ก็ใครที่อยู่ในแวดวงข้าราชการก็ลองดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราจะเซ็นสัญญาเอ้ยเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งสองอย่างเนี่ยค่ะมันมันจะออกผลในรูปใดหรือดาวเสาร์มันคือตัวยักยอกหยิบยืมติดค้างและขโมย ไอ้ดาวมันจะบังคับให้คุณเกิดความโลภอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้ตั้งรับและก็ขอให้ระมัดระวังนะคะคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ราศีพฤษภดาวศุกร์ทักษะบริวารคือตัวคุณเอง มันจะต้องจัดการบริหารตัวเอง นะคะ มันมีหน้าที่หลัก สำหรับคนเกิดวันศุกร์ลัคนาราศีสิงห์ หน้าที่หลักในอนาคตนับจากนี้ต่อไปก็คือยาวไป หกเจ็ด ปีไปเชื่อมสัมพันธ์กับการบริหารจัดการตัวเองแล้วก็คนในสายเลือดส่วนดาวราหูซึ่งเป็นทักษะ กาลกินีเจ้าเรือนภพปัตตานีเนี่ยมันส่งเสริมให้คนลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตพอสมควร ชีวิตไม่นิ่งขึ้นอยู่กับดาวราหูในพื้นดวงว่าตำแหน่งอ่อนตำแหน่ง ตำแหน่งแข็งแรงอย่างไรถ้าแข็งแรงมากชีวิตคุณก็ผันผวนมากแต่ถ้าท่านอ่อนกำลังเลยชีวิตคุณก็เรียกว่าปัญหาอุปสรรคคุณก็แก้ไขได้นะคะการที่ดาวเสาร์ทักษะอุตสาหะอุตสาหะคืองานภารกิจหน้าที่บางสิ่งบางอย่างเข้ามาเล็งลัคนาคุณก็หมายความว่าคุณจะลุยภารกิจบางสิ่งบางอย่าง นะคะไม่ว่าจะลุยภารกิจเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนมากตัวเองสามารถคุณจะต้องเป็นตนเป็นคนที่จะต้องควบคุมตนเองค่ะ ในการบริหารจัดการชีวิตสำหรับคนเกิดวันศุกร์ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ดาวศุกร์ทักษะสีตรงนี้คือบ่อเงินบ่อทอง คนเกิดวันเสาร์ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไอการงานของของคนเกิด ภารกิจหน้าที่หรือการกระทำบางสิ่งบางอย่างมันไปเชื่อมเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสุขความสำเร็จเรื่องความสุขความสำเร็จ เขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ถ้าอยากรวยถ้าอยากดีถ้าอยากมีความสุขแต่งตัวสวยๆเข้าไว้ค่ะแต่งตัวสวยๆเข้าไว้ เพราะว่าสุขมันคือเปลือก เปลือกคือทักษะสีคือเงินคือทองดังนั้นแต่งหน้าทาปากแล้วสวยๆเข้าไว้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์จะได้เป็นตัวดึงดูดทรัพย์ดึงดูดเงิน เมื่อมฤตยูยกเข้าสู่บ่อเงินบ่อทองบ่อสิริมงคลบ่อแห่งความโชคดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่เกิดวันเสาร์พิสูจน์ได้เลยว่าคุณ ทำทานมามากแค่ไหน ทำทานมามากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวบริวารทัก จะเข้ามาเล็งลัคนาของคุณเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะมีเรื่องที่ต้องลุยหนักพอสมควรอย่างน้อยดาวเสาร์เจ้าเรือนภพอริอริก็คือการบุกเบิกการสู้การสร้างการบุกบั่นการฝ่าฟัน การที่ต้องโอ้โหแบบลุยงานเต็มที่เลยเสาร์คือสิ่งที่เป็นสิ่งใหญ่ๆ นะคะก็คงจะมีภารกิจหน้าที่ในการสร้างเนื้อสร้างตัวพอสมควรแต่สำหรับใครที่ดวงลบการสร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะหมดเงินหมดทองหมดทรัพย์หมดสินหมดสิริมงคลขอให้ระมัดระวังนะคะ คนเกิดวันพุธราหูวันพุธราหู ดาวศุกร์ทักษะอายุบริบทวิถีชีวิตความทรงอยู่ อายุคือ destination เป้าหมายนะคะ คือเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้คุณเจริญเติบโตขึ้นไหมหรือว่ามันจะทำให้คุณ drop ลงขึ้นอยู่กับดาวเจ้าเรือนแล้วก็มุมดาวทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ คือการอ่านดวงมันมีเทคนิค โดยเฉพาะดิฉันใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งเข้ามาอ่านร่วมด้วยดังนั้นถามว่าลัคนาหรือราศีที่ดิฉันชอบดูก็คือลัคนาคนที่มีเวลาเกิดคนที่มีเวลาเกิดเช่นหนูเกิดแม่บอกว่าเช้ามีแสงตะวันแล้วล่ะเออใกล้เพลอย่างเงี้ยค่ะ สายๆหน่อย ดึกดึกดึกมากคนนอนหลับหมดแล้วอย่างเงี้ยคือคุณก็รู้เวลาเกิดแล้วนะคะคุณรู้เวลาเกิดแล้วดังนั้นถามว่าถ้าใครไม่มีเวลาเกิดจริงๆไม่รู้อะไรเลยบางทียังมีปัญหาอีกว่าคุณเกิดกลางวันหรือกลางคืนเพราะว่าหลักโหราศาสตร์เราตัดวันกันตอนหกโมงเช้าหกโมงกว่าๆพระอาทิตย์อุทัยขึ้นนะคะอาทิตย์อุทัยขึ้นเนี่ยเราตัดเราก็เปลี่ยนวันกันแต่หลักสากลนะปัจจุบันเราเอาหกทุ่มหนึ่งนาทีเป็นวันที่ใหม่แล้วก็วันใหม่ละซึ่งสูตรโหราศาสตร์ไทยเราจะต้องใช้หลักโบราณเก่าก็คือเราจะเปลี่ยนวันกันตอนหกโมงเช้าหกโมงกว่าๆดังนั้นคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดเกิดกลางคืนหรือกลางวันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัญหาในการอ่านดวงเพราะดิฉันใช้ระบบทักษะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่มันอ่านได้หรือไม่ก็อ่านได้เช่นกันก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์การเดินทางของดาวใหญ่ที่ขยับเขยื้อนในนับตั้งแต่วันนี้ไป สี่ถึงห้า ปีนะคะสวัสดีค่ะ